สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องเครื่องชั่งน้ำหนักยี่ห้อ Sunford นะครับรุ่น VC 5000 สั่งซื้อในเว็บ Shopee นะครับราคาสินค้า 690 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งแล้วก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดของร้านค้าได้นะครับได้ส่วนลดอีก 20 บาทนะครับรวมการสั่งซื้อครั้งนี้นะครับอยู่ที่ 670 บาทนะครับพัสดุนี้นะครับสั่งซื้อเมื่อวันที่ 27 นะครับวันที่ 29 ก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับสินค้าชุดนี้นะครับใช้เวลา 2 วันนะครับในการสั่งซื้อแล้วก็ในการจัดส่งนะครับก็มาถึงได้รวดเร็วมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับกล่องของเขานะครับ Sunford นี่ดูด้านข้างบ้างนะครับเครื่องชั่งน้ำหนัก Sunford รุ่น VC 5000 พิกัดน้ำหนักนะครับ 5,000 กรัมแล้วก็ทับ 1 กรัมนะครับอันนี้ก็หมายความว่าเครื่องนี้นะครับสามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุดไม่เกิน 5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ค่าที่ต่ำสุดที่ได้นะครับก็คือ 1 กรัมนะครับวิธีใช้นะครับชั่งวัตถุบนจานชั่งโดยใช้หรือไม่ใช้ภาชนะก็ได้นะครับนี่นะครับภาชนะที่แถมมาในกล่องนะครับคำเตือนห้ามชั่งน้ำหนักเกินพิกัดแล้วก็ห้ามกระแทกหรือทำตกหล่นนะครับชุดนี้นะครับห้ามใช้ชั่งซื้อขายนะครับเป็นการใช้ชั่งเฉพาะในครัวเรือนนะครับเพราะว่ารุ่นที่สำหรับใช้ชั่งซื้อขายนะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับจะเป็นลักษณะของการพาณิชย์นะครับส่วนอันนี้จะเป็นชั่งในครัวเรือนนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ5กิโลทับ1กรัมนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับมาเป็นกระดาษ A4 เลยนะครับ2ใบนี้นะครับก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินแล้วก็ใบส่งของใบแจ้งหนี้แล้วก็ใบกำกับภาษีนะครับ เป็นพลาสติกนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกนะครับว่ามีอะไรบ้าง คู่มือเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล Sunford รุ่น VC 5000 นะครับคู่มือจำเพาะผลิตภัณฑ์พิกัดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมความละเอียด 1 กรัมนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับหักน้ำหนักภาชนะได้นะครับปุ่มสั่งการเป็นแบบสัมผัสนะครับเตือนน้ำหนักเกินแล้วก็ระดับพลังงานแบตเตอรี่นะครับตั้งศูนย์อัตโนมัติใช้แบตเตอรี่ 1.5 โวลต์นะครับชนิด AAA จำนวน 2 ก้อนนะครับกดปุ่ม Zero นะครับเปิดปิดเครื่องนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับมีการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักได้นะครับเป็นกรัมเป็นกิโลกรัมเป็นออนเป็นปอนด์นะครับมิลลิลิตรแล้วก็จะมีการเปลี่ยนหน่วยปริมาตรด้วยนะครับสามารถชั่งน้ำหรือว่านมสดได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคู่มืออีกอันนึงนะครับ นี่นะครับมาดูตรงข้างกล่องกันบ้างนะครับรับประกันคุณภาพ 3 ปีตามเงื่อนไขบริษัทนะครับแล้วก็กรุณายิง QR code เพื่อลงทะเบียนรับประกันนะครับเขาก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าเครื่องชั่งนี้ใช้ชั่งเฉพาะในครัวเรือนเท่านั้นห้ามใช้ชั่งซื้อขายห้ามใส่ถ่านไฟฉายสลับขั้วถอดถ่านไฟฉายออกหากไม่ใช้งานเป็นเวลานานห้ามทำตกห้ามกระแทกห่างจากของเหลวความชื้นและฝุ่นละอองเครื่องชั่งนี้ไม่มีส่วนประกอบภายในที่ผู้ใช้งานสามารถซ่อมเองได้รับบริการหลังการขายแจ้งเหตุขัดข้องในการใช้งานโปรดสแกน QR code หรือเพิ่มเพื่อน LINE @Sunford เพื่อติดต่อศูนย์บริการนะครับเปิดดูข้างหลังก่อนนะครับก็จะมีถ่านมาให้ด้วยนะครับ2ก้อนเดี๋ยวเราออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ่าน AAA เราใส่กลับเข้าไปนะครับ ปิดฝา ออกมาแล้วนะครับเป็นตัวเลขนะครับนี่นะครับตัวเลขโชว์แล้วนะครับผมจะลองใส่ภาชนะเข้าไปเลย หลังจากใส่ภาชนะลงไปแล้วนะครับก็มีความสวยงามเลยนะครับว่าจะใช้เวลากี่วินาทีนะครับในการดับนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้งานนะครับตัวเครื่องหน้าจอก็จะดับเองนะครับเพื่อรักษาแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองยกถาดออกทำงานแล้วนะครับ กด zero นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันบ้างนะครับของเหรียญ1บาทนะครับว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ1บาทมีน้ำหนัก3กรัมนะครับ ผมวางอีก1บาทนะครับ น้ำหนัก6กรัมนะครับ วางตรงนี้นะครับ น้ำหนัก9กรัมนะครับ วางริมๆเลยนะครับ9กรัมนะครับวางอีก1บาทนะครับ12กรัมนะครับ4 3 12 12กรัมนะครับ ผมจะขยับเหรียญ1บาทนะครับเข้าหากันนะครับ นี่ได้12กรัมนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะวางเหรียญบาทนะครับ4เหรียญนะครับ วางด้วยกันเลยนะครับ ก็ได้ค่าเท่าเดิมนะครับ12กรัมนะครับ แม่นยำนะครับใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูเหรียญ2บาทกันบ้างนะครับว่าจะมีน้ำหนักกี่กรัมนะครับ เหรียญ2บาทมีน้ำหนัก4กรัมนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ4กรัมเท่าเดิมนะครับ มาดูเหรียญ5บาทกันบ้างนะครับ นี่นะครับ5บาทมีน้ำหนักกี่กรัมนะครับ5บาทมีน้ำหนัก6กรัมนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ6กรัมนะครับ เท่าเดิมครับ มาดูเหรียญ10บาทกันบ้างนะครับว่าจะมีน้ำหนักกี่กรัมนะครับ น้ำหนัก9กรัมนะครับ26กรัมแล้วเหรียญ2บาทอีกเหรียญนึงนะครับ ทั้งหมด30กรัมนะครับ เดี๋ยวลองเอาเหรียญบาทออกเหรียญนึงนะครับ7 30กรัมนะครับลองกระจายเหรียญดูนะครับ ลองกระจายกันไปเลยนะครับ นี่ได้30กรัมเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ผมจะลอง นำถาดออกนะครับแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยวางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเลยนะครับ กดเซตใหม่นะครับ ให้มาที่เลข0นะครับ วางลงไปเลยครับเหรียญทั้งหมดนะครับ ว่าจะได้เท่ากันไหมนะครับ 30 กรัมนะครับ เท่ากันนะครับ วางรวมกันนะครับ 30 กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง เหรียญนะครับบนนี้นะครับ 30 กรัม วางเทิร์นกันไปเลยครับ 30 กรัมนะครับ วางอีกเหรียญหนึ่งนะครับ 30 กรัม 30 กรัมนะครับ ตัวเลขไม่เพี้ยนเลยนะครับ 30 กรัมครับ 30 กรัมนะครับ เท่าเดิมเลยนะครับโอ้เยี่ยมเลยครับ มาดูน้ำหนักเหรียญ 25 สตางค์บ้างนะครับ ว่า 1 เหรียญจะมีน้ำหนักกี่กรัมนะครับ มีน้ำหนัก 2 กรัมนะครับ ถ้าวางอีกเหรียญหนึ่งนะครับ น้ำหนัก 4 กรัมนะครับ ลองแยกกันดูนะครับ 4 กรัมนะครับ ในการชั่งขนมนะครับ หรือว่าชั่งวัตถุต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกหน่วยเป็นกรัม เป็นมิลลิลิตร เป็นปอนด์ แล้วก็เป็นออนซ์ได้นะครับคลิปนี้ผมขอทำการทดสอบโดยการใช้เหรียญนะครับ วางตามจุดตามมุมต่างๆนะครับ ทั้งโดยการวางบนถาดแล้วก็โดยไม่ใช้ภาชนะถาดนะครับ ไม่ว่าผมจะวางตำแหน่งไหนนะครับ 4 มุมต่างๆ หรือว่าวางกระจายนะครับ หรือว่าวางเป็นชั้นเดียวกันนะครับ ตัวเลขที่ได้ออกมาก็มีความเที่ยงตรงเสมอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ